ซื้อเค้ก
ณิชาจะไปไหนนะคะ
ซื้อเค้ก
วันเกิดใคร
วันเกิดพี่ชา
ค่ะ
เอาเค้กกับพ่อเอาเค้กจากคิตตี้ค่ะ
หนูจะเอาเค้กคิตตี้นะคะ
ถ้าเราเปิดจะเปิดจะเค้ก
ค่ะ Let's go.
Let's go. เย้ เป่าเค้กเสร็จก็เดี๋ยวนี้
โอเค เย็นไหมคะ
วายวิชี
โอเค ทานได้ลูกไม่เป็นไร หนูดูดไหม หนูดูดไหมคะ
อร่อย
อร่อย โอเคค่ะ
Wish to you. Happy birthday to you. Happy day, happy day, happy day to you.
ณิชาเอาเค้กอะไรคะลูก ณิชาเลือกไหม ดูดิ ยืนขึ้นมาข้างบนลูก หนูเอาเค้กอันไหน หนูเอาไหนลูก ชี้เลยค่ะ ณิชาเอาไหนลูก หนูอยากได้อะไร ชี้เอาลูก เอาตัวไหน
ดูไว้ทั่ว ดูไว้ทั่ว นี่ข้างบนนี่ก็ดูไว้นี่
เอาโดเรมอนไหมคะ เอาโดเรมอนไหม
ไม่เอา
ไม่เอาโดเรมอน เอากบไหม คิตตี้ไม่มีอ่ะลูก มันไม่มีคิตตี้อ่ะ ทำไงดี เอาหัวใจไหม
160 บวก
หนูเอาไหนอ่ะ ณิชาเอาไหนคะ เอาไหน อันนี้เหรอลูก อันนี้นะคะ เอากบนะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ไหน อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งจับ
อย่าเพิ่งกิน
อย่าเพิ่งกิน
ไม่นอนเณรเลย เป็นนอนหนูไปเลย
อย่าเพิ่งกินเยอะ อย่าเพิ่งกิน เอาเหอะ กบแฮปปี้เนี่ย มาสงสัยกินเค้ก อ๋อ สงสัย อ๋อ จะสงสัย สงสัยกินเค้ก แต่หนูนี่
เดี๋ยวนี่ช่วยกันปักไหม ณิชากี่ขวบนะ
จะเอาพิงค์
อยากเอาพิงค์ ไม่มีพิงค์เหรอลูก นี่ไงอะ ณิชากี่ขวบคะ ไม่
พิงค์อะ
4 ขวบ 4 ขวบอ่ะ จะปักได้ นี่ปักตามแม่นะ
เอาปัก
หนึ่ง อ่ะ ณิชาสองไหน สอง อ่ะ เอาสีไหน สีฟ้าไหมคะ อ่ะ
ไม่เอาเป็นอย่างนั้นนะ
อ่ะ ปักสิคะลูก ไว้เปล่า อ่ะ ทำได้ไหม สาม
เราจะสีแดง
อ่ะ สี เอาสีไหน สี เอาสีเหลืองไหมคะ
สีเหลือง
นี่เอาสีไหน เหลืองหรือเขียว
เหลือง
อ่ะ สี ชื่อพังนะลูก อ่ะ 4 ขวบ แต่ปักเลข 5 ว่าเป็นสิริมงคลเพิ่มอายุด้วย ห้าอันจบ โอเค ไปเช็คค่ะ โอ้โห ทางนี้ ง่ายสุดนี่ไงฝั่งนี้ลูกอย่างนี้ดีกว่าเอาออกมาแล้วตก โอ้ร้องเพลงไหมมาเลย
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
เพลงเดียวกันตอนพ่อเด็กๆไปเนี่ยลูก
โอเคเอาร้องใหม่ค่ะหนึ่งสองสาม
เอานะร้องเพลงไป
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
Happy birthday Happy birthday to you เอ๊ะวันเกิดใครคะ
วันเกิดณิชา
โอเค กินได้ ไม่เอาออกกันนะคะ
อ่ะ
นี่ฉันจะกินกบเลยเหรอ
เอา
ฉันกินกบก่อนเลยเหรอลูก
ใช่
นี่ฉันจะทำอะไรอ๋อฉันจะกินเลยเหรอโอ้ยฉันจะกินอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห อร่อยมาก ไหนสิแม่ถ่ายรูปหน่อยแม่
หางใยเนี่ย
กินทางเลยเหรอคะ
ไม่เนี่ยมันอยาก
แม่อยากกินด้วยได้ไหม แม่กินตัวไหนให้แม่กินตัวไหนให้แม่กินกบด้วยนะ
อันนี้ นะ
เอาไปคนละจานนะ
อืมแล้วย่าเอาไหนอ่ะ
เอาเนี่ย
<laughs> เอาพ่อด้วยไหมพ่อไหมคะให้พ่อด้วย
ข้าวสีเขียว
อือหืออร่อยน่ากิน
พ่อเอานั้นละกันของณิชาละกัน
พ่ออ่ะ
ของไม่คน
โอเค มาโอเคเรียบร้อยค่ะ
ณิชา bye bye ก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายได้หรอก
บ๊ายบาย